สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมหกแปดนะครับก็เตรียมส่งเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทาง ลูกค้าจังหวัดอุทัยธานีนะครับเดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับผม วันนี้ทั้งฝนทั้งแดดนะครับ รุ่นนี้เป็น เครื่องหยอดข้าวโพดนะครับสองแถว ขาอิสระนะครับจานลูกปืนใบขี้เมานะครับผม ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้หน้ากว้างหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับหนึ่งเมตรยี่สิบประมาณนะครับ ระหว่างห่างของร่องของขานะครับนี่ครับจานนี่ขนาด อยู่ที่ประมาณหกสิบห้าเซนนะครับหกสิบห้านะครับ ขาสามารถเลื่อนเลื่อนเลื่อนปรับขยับได้นะครับขยับออกมาข้างข้างนอกได้นะครับข้างในก็น่าจะขยับได้นิดเดียวนะครับเพราะมันจะติดโซ่นะครับ ตัวขาอิสระนะครับก็ จะมีโช้คด้านหน้านะครับตัวนี้จะขยับขึ้นขยับลงนะครับ หยอดบนเนิน ดินนะครับบนเนินเขา ดินที่ไม่เรียบนะครับ ขานี่ก็จะขยับขึ้นขยับลงนะครับตัวนี้ นะครับ ส่วนจานนะครับจานที่แถมให้ก็ จะมีสามหุ่นนะครับ นี่ตัวนี้เป็นขนาดจานสามหุ่นนะครับจานสามหุ่น แล้วก็ สามหุ่นครึ่งนะครับอยู่ในถังนะครับ แล้วก็สี่หุ่นนะครับ แล้วก็แถมสลักสามตัวเดี๋ยวเอามาใส่ให้นะครับสลักนะครับ ข้าวโพดนี่ลง หนึ่งเม็ดสองเม็ดนี่ประมาณนี้นะครับหนึ่งถึงสองเม็ดนะครับ แล้วแต่ใหญ่แต่เล็กนะครับข้าวโพด ห่างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็เป็นขากบ นะครับ กบดินไปกบข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนให้นะ นี่ครับจานด้านในก็จะเจาะมา สามหุ่นครึ่งนะครับตัวนี้ ทางร้านแถมให้หมดทั้งหมดสามชุดนะครับ นี่ถังปุ๋ยนะครับถังปุ๋ยสแตนเลสนะครับ มีที่ปิดเปิดปุ๋ยนะครับเนี่ยครับนี่ดึงออกนะครับตัวนี้ดึง นะครับ แล้วก็ดึงปิดเข้านะครับ ถ้าจะล็อกไว้ก็ล็อกขันน็อตตัวนี้ครับ อ่าประมาณนี้ครับ นี่ครับ ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับสองแถวขาอิสระ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับเครื่องหยอดข้าวโพดมีตั้งแต่สองแถวสามแถวสี่แถวนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า นะครับส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับเครื่องนี้ก็เก็บปลายทางนะครับ ร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม นี่ครับเมื่อกี้แดดฝนเพิ่งตกนี่แดดออกแล้วครับนะครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ